แต่รายรับนะรับมาพันหนึ่ง
ชิมก่อนนะชิมก่อนนะฮะว่ารสชาติโอเคแล้วหรือยังนะครับ มันจืดไปมันเค็มไปหรือมันหวานไปนะฮะ
สำหรับไลฟ์นี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะเจอกันไลฟ์ใหม่นะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะขออนุญาตขึ้นไลฟ์พรุ่งนี้เช้าบอกเขาด้วย
จ้า
หมวกเราหาเราแค่สองคน
ว่ามหาลัย
อ๋ออร่อยมากเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปวัดป่าห้วยบงแต่ถือศาสตร์ไปจองไว้ด้วย
อร่อย
ชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวลืมศาสตร์เสือนะ
มืออื่นเหรอ
วันที่ห้ากุมภา
ไม่จะไปอันนั้น
ไปยัง
เอาศาสตร์ไปเสื้อบ้านเนี่ยศาสตร์ไปปู
อ๋อพูดเรื่องใส่บาตรเหรอ
เราจะไปจองเบื้องสาวหน่อยที่ลำแพงวัดป่าห้วยบง
อ๋อ เอาเสือไปจองล่วงหน้าสิบวัน นะฮะอ่านี่นะครับเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมอร่อยมากนะครับบอกได้เลยนะฮะ
จะไปนั่งหารถขึ้นไม่เห็น
อร่อยสุดๆ
สวยเขาอยากได้สวยค่ะ ทุกคนให้ของขวัญนะคะ สวยบอก อ๋อใส่แล้วก็ใส่
ผมห้องนี้คือเอาสี
ใส่เองก็ได้
ตาสว่าง
เออ ไหนยังไม่ดูยังไม่เห็นชุดสวยเลยไหนดูสิ
ลาย
ค่ะอุ้ยชุดสวยค่ะ สวยไหมคะโอ้โหนางโอ้โหนางเชิดด้วยค่ะ โอ้
โอ้ยมันหอมมากเลยคุณผู้ชมนะฮะน่ากินมากเลยผัดแห้งๆนะฮะ
มาเบิ่งหมูมากินหมูอันมักแมวนะ
นี่ดูหน้าตาสีสันนะครับคุณผู้ชม
แมวมากินหมูด้วยมักแมว
เป็นไงครับเป็นไงฮะนี่นะฮะ ผัดฟักแม้วใส่ไข่สูตรผัดแห้งๆนะฮะ
มาเอาเด้อข้าวเจ้านี่พี่น้องเด้อ
ซ้อนเกาหลีเปิด
นี่ก็จานนี้แปดสิบบาทนะฮะ
ซ้อนเกาหลี ข้าวเหนียวอะไรบ้างข้าวเหนียวมีแล้ว
ถ้าดูใจระบาหาร
ตกลงข้าวสุกหรือยัง <laughs> ข้าวเราสุกหรือยัง
ไอ้ไหนเขาก็ถามสุก แล้วคนกินไหม
สุกแล้ว
หาสุกก็เหรอ
สุกแล้ว
มันตอนป้าไม่สุกวะ ป้าไปตื้มน้ำเจอ
<laughs>
ป้าไปเติมน้ำ
ถึงแล้วนะ
อ๋อกินข้าวเหนียวนี่แหละ ยิกสะบอยิกสะบอคันไข่เอ็ดมินหน่อยโอ้โห
อาหารจาก
ผัด ผัดอิโต้
อาหารของสูงนะเนี่ย
ของสูง
มาจากดอย
ถ้ากินเสื้อหมูเด้อกันกินพัก
ชิ้น เก็บปากชิ้นเล็กกว่านี้ไม่ได้เหรอเนี่ย
เอาไปเอาไป
โอ้กินผักเขากินผักนะเขากินผักนะ
กินข้าวกินข้าวคุณผู้ชม
ใส่ผักอีหุม
ผักอีโฮม
อืมก่อน
มามา
เอาอย่างนี้เราไม่ทำไม
เอามินน้อยกินเผือสบันนิโซ
ฮะมันไปทางนี้ เพราะว่า มันแจกไม่ได้ครับมัน ขา
โอ้ย
เก็บของแม่ เอาของแม่มากินหมดแล้วลูกเอ้ย
เอาโซนมาดูโซนกลางมาเลย
อืมเอาลิฟมาทาลิฟ
มาเสือมา
อืม
เดี๋ยวไปตักข้าวก่อน
ถือไว้พร้อม
ไม่รู้ว่าข้าวจะสุกหรือเปล่าเนาะ
อ่ะกินเลยกินเลย กินเล
สุกแล้ว
ย
ต้นแล้วก็ถือไว้
ฮะ หน้าคือคางคกมาก
กับป่า
หืม
หน้าแม่มึงที่คือคางคก
เออ
ย่อ หน้าคนบ่เห็นเหมือนบ่เคยเห็นบ่ข้างคก
ป้าจับ
เออ
ปลากรอบไปดิ
ข้างคกกับสี่ขาข้านตัว
เป็นไงสวยกับแม่มือค่ะ
แบ่งแบ่งไปนะแม่
กินได้บางวัน
เออ
กินผักก่อน
เอ้ยแก้มหนูแดงแท้
แข็งแรงเลย
อืม
ตอนเกาหลี แต่มือหน้าจะเข้าไปไหม
ระวังเดี๋ยวเด็กเจอปัญหาไปอยู่กับแม่เปรี้ยวไป
จ่องเจ้า
ไปกับแม่เปรี้ยวก่อน ไปกับแม่เปรี้ยวก่อน
อืม
ป้าไม่ได้อยากทานน้อง
อืม
เป็นคำแรกเลยใช่ไหมจ๊ะ
แม่งเอ้ย
มาเด้อกินแกงผักอีหุ่ม
ว่าเป็นนางสติ๊ก
ไม่น้อย เอาไปคืนแม่เลย คืนแม่ก่อน
บ่เป็นหยัง
มันยากได้หมูนี่เนาะ
มันยังมืดไปกินยังมันหยาบบ่
อ่าต้องกล้องเรา
ผักอีหุ่มมันออกไปยังกี่แซ่บไปตักน้ำมาเด้อ
ความเตือนห้ามตักน้ำ
เอาอย่างเขา
อืม
ขึ้นเมื่อกี้ค่ะ
มากินกันเป็นบอก
เอามือมาเบิ่ง
ตอนย้ายยาสีตอนตอนห้าวอย่างนี้ตอนนอกก็ยังหยาบเลยบ่ตอนผู
โอ้ย
เขาเอิ้นว่าไปเลยพักพักเหนียว
มันมุสลิม มันยังอีกบ่
อืมอยากอยู่หน้ากล้องอยากอยู่หน้ากล้องแล้ว
อิ่มแล้วค่ะ อืม
อืม เฮ้ยมัดผมป่ะมัดผมให้ เอฟ ซี เห็นป่ะ
โว้ยบดละบาดนี้
อืม
ว้า บดละซ่องละบาด
<laughs>
ทำไมเขาใหญ่ อืมมันมืดมันมืดเห็น
หนูสวยไหม ถาม เอฟ ซี ว่าหนูสวยไหม
หนูสวยไหมลูก
ดูดูทำไม
ไปทาปากมาไง
ดู โอ้ยโอ้ยเขาโชว์ลิปเขาโชว์ลิป
ไปเสริมสวยปากเจอ ไอ้เปรี้ยวสอนลงกูสิบ่เปรี้ยว
ดู
มันอะไรนะเลยเมื่อกี้นี่นะ
มันทำอย่างนี้นี่
แบบมันปากเจอเจอแบบน่าจะพิษน่ะ
อืมให้เอฟ
ใครสอนทำ
ซีดูปาก
ใครสอน
ให้ เอฟ ซี ดูปากว่าสวยไหมอืม
อะไรมั้ง อยากเป็นมา
ข้าวร้อนๆทุกคน ข้าวก็ฮ้อนเตียงก็ฮ้อน
เอา
อ๋อ
อุ้ยมานี่ได้ไงเนี่ยตกใจหมดเห็นอยู่แต่หนู มาได้ไงเนี่ยตกใจหมดเลย
ก็หนูรอดมา
อ๋อหนูรอดมาไม่น่าป้าแอนมองไม่ทันเลย
อืมรอดมา ไม่น่าถามมันป้าแอนรอดมาไม่รู้เรื่องอ่ะ
อืม กินข้าวยังคะไปกินข้าวไป
ตอนตอนตอนอยู่ครับ
ไปกินข้าวกับลุงเสือไปลุงเสือป้อนไป
อืม ไม่ถามป้าป้าป้ามันเสียสายเจอเลย
อืม
ไม่ป้าเจอนะไม่
อย่าเล่น
อืม
อืมปลาไปปากปากมันปากมันสวยๆไงถ้าปากเจอไง
เออ อืมไหนไหนดูด้วยปากสวยไหมทาลิปแล้วทาลิปแล้วตาสวยไหมดูดิ ดูดิ ไหนอู้สวยสวยเหมือนแม่เปรี้ยวเลย
อยากเจอป้าตัวจริงก็มาที่ลานปู่พระจิตนคราชได้เลยจ้าจังหวัดสกลนครอำเภอวานรนิวาส
สวยสวย
บ้านกุดเรือคำ
เจ๊
ไม่ใช่
อุ้ยไปนู้นแล้ว
ตำบลกุดเรือคำปักหมุด ปักหมุดมาเลยวังปู่พระจิตนคราชนาลุงพล
หนูจัดการตรงนู้น
จัดงานอะไรลูก
นู่นจัดการของเล่น
จัดงานหนู
จัดงานของเล่น
เลี้ยงเขาก็
จัดงาน
อีกเลี้ยงงูกันห่างๆเนี่ย
โอ้ยอยากพาไปเล่นที่บ้านจังเลยตุ๊กตานั้นน่ะขอได้ไหมนั่น
กินข้าวเหนียว ลุงพลไปกกตูมค่ะ ไปส่ง ไปส่งป้าดาหลานป้าดา เสีย หลานหลานป้าดาเสีย ตกน้ำไปพายเรือเรือ
แอนเดี๋ยวเราจะเล่าไปหานะ
เรือรั่ว ก็เลยตกน้ำ เลยจมน้ำ
นั่งลงกระโดด
อืม ทำตามไม่เปรี้ยว
นี่คือแย่ยะ เอ๊ะ แอน
จ๋าอุ้ยมา
หนาวเลยเนาะเอ๊ะหนาวเลยเนาะ
มันก็เลยอาสุดเหมือนง่าย
หนูจะเลิกกันแล้วนะ
อุ้ยใครมาใครมุดนี่
ใครซื้อให้เนาะ
ใครมุดนี่ หึ
ใครซื้อให้ชุดน่ะ
เอ๊ะ แอนเลิกกลับแล้ว
ใครใครใครซื้อชุดให้บอกหน่อยสิ
ลุงเสือ
จำแม่นเลย
เอ้าอุ้ย
จำแม่น
จริงบอก
อืม
เราอุตส่าห์บอกว่าเอฟ
นึก
ซี ฮ่องกง
นึกว่าจำไม่ได้ซะแล้ว
โอ้โห
อืม จำ